สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายนะคะ คลิปนี้เนี่ยต่ายจะพาทุกคนนะคะมาพูดถึงข้อดีของ อี เอ็ม นะ และสำหรับในโหลนี้นะคะก็เป็นตัว อี เอ็ม นะที่ต่ายได้เพิ่งทำการขยายไปค่ะ ต่ายขยายโดยใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ไม่ได้ใช้กากน้ำตาลเนาะสีเขาก็จะออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยค่ะ แต่ถ้าใครขยายโดยใช้กากน้ำตาลนะสี อี เอ็ม ก็จะเข้มมากกว่านี้ค่ะ อันนี้ให้ดูที่พื้นผิวของเขานะคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะต่ายก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ อี เอ็ม นะคะ อี เอ็ม ก็เป็นจุลินทรีย์กลุ่มหนึ่งค่ะที่ประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆค่ะทุกคน ส่วนที่หนึ่งนั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ส่วนที่สองก็คือจุลินทรีย์สร้างกรดแลคติกนะ แล้วก็ส่วนที่สามเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ช่วยในเรื่องของการย่อยสลายค่ะ ทั้งสามส่วนนี้เป็นส่วนประกอบหลักๆของ อี เอ็ม ค่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เคยสงสัยว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ อี เอ็ม นั้นต่างกันยังไงนะคะ ก็คือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพียงอย่างเดียว แต่ใน อี เอ็ม นั้นจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังมีจุลินทรีย์กรด เอ่อ สร้างกรดแลคติก แล้วก็จุลินทรีย์ย่อยสลายอยู่ใน อี เอ็ม ด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ อี เอ็ม ของต่ายกันบ้างนะคะ หลักๆเลยที่ต่ายใช้ตัว อี เอ็ม เนี่ย ต่ายก็จะใช้ไปในสามส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนั่นก็คือใช้ในเรื่องของการย่อยสลายพวกเศษใบไม้ค่ะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยนะคะที่ต่ายทำจาก เอ่อใบก้ามปูนะ ต่ายมาหมักรวมกันในตะกร้าแบบนี้นะคะ เป็นปุ๋ยหมักในตะกร้าก็คือใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใบก้ามปูเพียงสองอย่าง แล้วเวลาเราราดรดน้ำนะคะ ถ้าวันไหนที่เรามีเวลาเนี่ย ต่ายก็จะผสม อี เอ็ม ลงในน้ำเปล่า แล้วก็นำน้ำเปล่าตัวนั้นเนี่ยมาราดรด จะช่วยให้ใบก้ามปูเนี่ยย่อยสลายได้เร็วมากขึ้นค่ะ ถ้าใครไม่มีใบก้ามปูสามารถใช้ใบอื่นได้นะคะ ก็คือ อี เอ็ม เนี่ยเขาจะช่วยย่อยสลายอย่างที่บอกไปเนาะว่าใน อี เอ็ม จะมีจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยสลายเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น อี เอ็ม เนี่ยจะช่วยย่อยได้เร็วมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศษใบไม้นะคะ เอ่อ หรือว่าเป็นเศษอาหารต่างๆก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นใน ในกระสอบค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ก็จะราดรส อี เอ็ม ลงไปเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าวันไหนมีเวลานะ ก็จะทำผสมกับน้ำเปล่าไปด้วยค่ะ นี่นะคะ อันนี้กระสอบเนี่ยเวลาตากแดดอยู่นานๆสักพักเนี่ยก็จะมีความกรอบนะ นี่ อันนี้เป็นข้อเสียของการที่ทำในกระสอบนะคะ อ่า นี่ค่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ สำหรับใครที่มีตะกร้าไม่พอก็สามารถทำในกระสอบได้ค่ะ นี่ก็คือการใช้ประโยชน์จาก อี เอ็ม ในส่วนที่หนึ่งนะ จะมาใช้ในด้านของเรื่องของการทำปุ๋ยค่ะ ค่ะ และส่วนที่สองนะคะ ที่ต่ายใช้ อี เอ็ม เป็นหลักเลยนั่นก็คือเรื่องของการปรุงดินค่ะ ต่ายมักจะใช้ อี เอ็ม นะคะ มาเป็นส่วนในการปรุงดินเนาะ ไว้ราดรดดินที่ต่ายปรุงที่ต่ายหมักนะคะ ให้ดินมีประสิทธิภาพใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ ต่ายเพิ่งคลุกดินไว้นะ ยังไม่ได้เช็คความชื้นนะคะ ทุกคน ต่ายก็มาถ่ายคลิปนะคะ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ อี เอ็ม ก่อนเนาะ อันนี้ยังไม่ได้เช็คความชื้นค่ะ รู้สึกว่าจะราดน้ำมากจนเกินไป เดี๋ยวต้องเช็คความชื้นใหม่ แล้วก็ทำการเพิ่มดินเพิ่มปุ๋ยคอกไปเนาะ เพื่อให้ความชื้นเขาพอดีค่ะ ตัว อี เอ็ม เนี่ยต่ายมักจะเอามาใช้ในการปรุงดินเป็นประจำนะคะ เพราะว่าใน อี เอ็ม เนี่ยมีทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็มีทั้งจุลินทรีย์สร้างกรดแลคติกด้วย ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียไม่ดีที่อยู่ในดินให้ตายลงไปด้วยได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มี อี เอ็ม ก็สามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เลย มีหลายครั้งเช่นเดียวกันที่ต่ายนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใช้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ไม่ดีนะ ใช้ดีเช่นเดียวกันค่ะก็สามารถเลือกใช้ได้เอาตามที่แต่ละคนมีได้เลยเนาะ ค่ะ และส่วนที่สามนะ ต่ายก็จะใช้กับพืชผักที่ต่ายปลูกค่ะ ก็จะเน้นไปที่พืชผักสวนครัวนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศนะ ผักชี ผักบุ้ง คะน้าต่างๆนะคะ เนี่ยก็จะใช้ อี เอ็ม ร่วมด้วยเป็นประจำค่ะ ตัวนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะที่ต่ายปลูกอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นก็จะมีความสดชื่นใบเขียวนะคะ ออกลูกเนาะ เนี่ยค่ะ ก็พามาดูต้นมะเขือเทศนะคะ ที่ต่ายได้บำรุงโดยการใช้ อี เอ็ม นะ คือไม่ ไม่ได้หมายความว่าตัวอื่นไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าต่ายจะใช้ อี เอ็ม เป็นหลักค่ะ ตัวที่ใช้รองลงมานั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับฮอร์โมนไข่ค่ะ แต่โดยมากนะคะ ก็จะผสม อี เอ็ม เป็นหลักเลยค่ะ และอีกทางหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นสาระแหน่นะ สังเกตดูใบค่ะ ทุกคนใบใหญ่มากๆเลยค่ะ เป็นสาระแหน่ที่ต่ายปลูกอยู่ในกระถางค่ะ สาระแหน่นะคะ เมื่อตอนสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ต่ายได้ตอกไข่ใส่ลงในกระถางด้วยนะคะ ทำให้ใบเขาดูแบบมีความใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขียวสดชื่นเลยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นคะน้าเห็ดหอมนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็อยู่นานมากเลยนะคะ ทุกคน คะน้าเห็ดหอมเนี่ยลักษณะของเขาก็คือจะเหมือนมีดอกคะน้ามาอยู่ตรงกลางใบแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแบบนี้ แล้วก็ลำต้นเขาก็จะออกป้อมๆนิดนึงแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ คือลักษณะของคะน้าเห็ดหอมค่ะ ต้นนี้ก็บำรุงด้วย อี เอ็ม เช่นเดียวกันนะคะ เวลามีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับแมลง เกี่ยวกับหนอนที่มากัดกินเนี่ย นั่นหมายความว่าพืชยังไม่แข็งแรงพอนะคะ ถ้าพืชแข็งแรงพอเนี่ย เรื่องหนอนเรื่องแมลงมากัดกินจะไม่ค่อยมีมารบกวนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ต่ายบำรุงดูแลด้วย อี เอ็ม ค่ะ ค่ะ ส่วนนี้เป็นผักกาดนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยสวยนะคะ ทุกคน เพราะว่าผักกาดต้นนี้เนี่ย ใบล่างๆเขาเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเคยโดนหนอนกินนะคะ เคยโดนหนอน เคยโดนแมลงมาเจาะกินเต็มเลยค่ะ แล้วก็แล้วก็พอออกยอดใหม่ๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าไม่มีปัญหาเหล่านี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องแมลงกินหนอนกินแล้วนะ แต่ก็ราดรดด้วย อี เอ็ม เช่นเดียวกันค่ะ คือ อี เอ็ม เนี่ยไม่ได้มีส่วนในเรื่องของการไล่หนอนไล่แมลงนะคะ เพียงแค่เราบำรุงผัก อย่างที่ต่ายบอกว่าพอผักเราแข็งแรงนะคะ หนอนกับแมลงก็จะไม่มารบกวนนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่บำรุงด้วย อี เอ็ม นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยใบที่เคยเป็นรูเนี่ยต่ายดึงออกไปแล้วนะ เราต้องมาสังเกตที่ยอดใหม่ค่ะ ยอดใหม่ที่เขาแตกออกมาก็จะไม่มีแมลงไม่มีหนอนมารบกวนแล้วค่ะ ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นสาระแหน่อีกที่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ดูใบค่ะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแปลงเล็กนะคะ ที่ต่ายปลูกในล้อยางค่ะ มีอยู่แค่ไม่กี่จุดเนาะ เพราะว่าต่ายยังไม่ได้ขยายนะ ค่ะ สลัดเองก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ต่ายรดด้วย อี เอ็ม เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ สามารถราดรดได้นะคะ นอกจากฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดแล้วเนี่ย ต่ายก็นำ อี เอ็ม มาใช้กับผักสลัดเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นประโยชน์หลักๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ อี เอ็ม ที่ต่ายจะนำมาบอกกล่าวกันในวันนี้นะ อย่างที่ต่ายบอกไปค่ะ ต่ายนำไปใช้ สาม ส่วนหลักๆด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องของการทำปุ๋ย เรื่องของการปรุงดินนะคะ แล้วก็เรื่องของการราดรดผักนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมี อี เอ็ม อยู่แล้ว สามารถใช้ อี เอ็ม ไปกับ สาม ส่วนเหมือนต่ายได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่มีนะ ก็ไม่อยากจะให้เดือดร้อนหาซื้อค่ะ ใช้สิ่งที่ตัวเองมีในการทำเกษตรจะดีที่สุดค่ะ เราจะได้อยากทำ เราจะได้ไม่เหนื่อยเวลาทำเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ